And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพุธนะครับพรุ่งนี้พฤหัสบดีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วนะครับผมบรรยากาศแบบนี้แน่นอนฮะเรามาสรุปข้อมูลข้าวสารอาหารแห้งกันนิดนึงนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีแพ็คหรือกิจกรรมอะไรมาใหม่ที่น่าสนใจกันบ้างนะครับแต่วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับผมข้อมูลส่วนใหญ่ในคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณสัก 80-90% เป็นข้อมูลที่เป็นทางการออกมาแน่ๆแล้วนะครับผมซึ่งพี่โคออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่บางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับผมสรุปให้ละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็ค full team นะครับกิจกรรมใหม่แพ็คใหม่ของ Festive Season นะครับ skill ใหม่ของผู้รักษาประตู ส่วนการ์ดเขียวนะครับณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เนี่ยการ์ดเขียวยังไม่มีเปยออกมานะครับผมเอาเป็นว่าเอาเรื่องหลักๆที่เป็นแพ็คหลักก่อนนะครับแล้วก็จะมีแถมทิ้งท้ายด้วยรายชื่อตำนานใหม่ที่ออกมาในเกม eFootball Champion Squad ซึ่งเป็นพี่น้องของ eFootball ด้วยนะครับผมเผื่อเราจะสามารถคาดการณ์อะไรได้บ้างนะครับมาเริ่มกันที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อประมาณวันจันทร์เนาะก็คือ eFootball Championship 2026 ตรงเนี้ยมันจะเป็นทัวร์นาเมนต์ของทาง eFootball 1ทัวร์นาเมนต์นะครับผมซึ่งมันมีข้อมูลออกมาในช่วงวันจันทร์นะครับผมเกี่ยวกับ club event ของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่กำหนดการคลอดออกมาแล้ว นั่นก็คือวันที่ 18 ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมรอบที่ 1 รอบออนไลน์จะเปิดให้เล่นกันนะครับหมายความว่าอีเวนต์ในเกมนะครับก็จะเป็น club event ของอาร์เซนอลนะครับควบคู่กันไปนะครับด่านแรกอาจจะสู้กับบอทด่านที่ 2 สู้กับคนอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็คัดเลือกตัวแทนเล่นในระบบรอบต่อไปก็จะเป็นระบบ ranking เหมือนกับตอนที่เป็นบาร์เซโลนาแล้วก็ AC มิลานนั่นแหละนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลามี club event สโมสรใหม่แบบนี้มาเนี่ยครับที่เป็น partner นะครับสิ่งที่มันควบคู่กันมาก็คือจะเป็นแพ็ค full team นั่นเองแพ็ค full team จะเป็นสโมสรอะไรไปไม่ได้ก็ต้องเป็น club pack ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ club pack ในซีซั่นเก่าๆนะครับ 2021 2022 2023 2024 และ 2024 2025 นะครับผมเนาะสำหรับโค้ชของอาร์เตต้าเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นทางการพี่โคยังไม่ได้บอกนะจ๊ะว่าสไตล์จะเป็นสไตล์อะไรนะครับที่ผ่านมาก็จะมีทั้ง possession game แล้วก็ long ball counter นะครับผมตอนนี้เรายังไม่รู้นะฮะว่าสไตล์จะเป็นอะไรจนกว่าเกมจะเปิดนะปกติข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราต้องรอตอนเกมเปิดเลยนะครับแต่แพ็ค full team ของอาร์เซนอลเนี่ยถ้าพี่โคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็โอกาส 99.99% นะฮะเผื่อไว้นิดนึงเผื่อพี่โคแบบเปลี่ยนแผนไงอ่ะนี่คือแพ็ค full team ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนแมนยูรอก่อนนะครับแมนยูมาช่วงหลังปีใหม่นะครับผมก็ต้องรอช่วงอาร์เซนอลหมดก่อนนะช่วงอีเวนต์หมดก่อนนะครับก็ต้องต่อเนื่องกันเนาะมาทีละ partner มาทีละสโมสรนะไม่ได้มาพร้อมกันแต่แพ็คอาจจะมีเปิดแบบให้เราซื้อเนี่ยใกล้เคียงกัน 1,500 ทองนะครับผมราคาเท่ากับของบาร์เซโลนาและก็เอซีมิลานถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับต่อไปครับถ้าตามกำหนดการของแคมเปญอีเวนต์ใน patch 4.5.0 เนี่ยพี่โคเขาก็ได้บอกมาตั้งแต่ช่วงที่ปล่อย patch ออกมาแล้วเนาะเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับผมมันก็จะมีบอกล่วงหน้ามา 3 แคมเปญนะฮะก็คือ FIFA e World Cup นะครับเริ่มไปแล้วแล้วก็จะหมดนะครับหมดวันนี้วันสุดท้ายนะครับที่เราเปิดโอลิเซ่อะไรนั่นแหละนะครับหมดไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะหมดวันนี้นะฮะส่วน Africa Cup of Nations นะครับก็มีต่ออีก 1 สัปดาห์นะครับแต่ละแคมเปญมันก็จะมี 2 สัปดาห์นะครับผม Cup of Nations แอฟริกาก็จะมีอีก 1 สัปดาห์นะครับคู่ขนานไปกับอันใหม่ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือ Festive Season Campaign นั่นเองนะครับคอนเซปต์ของ Festive Season Campaign เนี่ยก็จะเป็น Epic ฟรีครับนะฟรีหรือเปล่าครับพี่ฟรีจริงหรือเปล่าครับพี่แต่ดูจาก background สิครับสีชมพูนะฮะแล้วก็ข้อความอธิบายนะครับผมรับ Epic Selection Contract คำว่า Selection Contract ก็คือ Epic แบบเลือกได้นั่นเองนะครับผมรูปตัวอย่างนี้ก็จะเป็น Oliver Kahn ด้วย skill ใหม่พิเศษนะครับอ้าวแบบนี้ก็ดีดีครับเพ่ มาดู teaser นิดนึงนะครับสำหรับโอลิเวอร์คานแล้วก็อธิบาย skill ใหม่นะครับผมซึ่งลุงหับแกก็ได้ใส่ซับไตเติลเพิ่มไปนะครับ skill ใหม่ที่ว่านี้เนี่ยจะชื่อว่า GK Spirit Roar นะฮะ Spirit Roar ถ้าแปลตรงๆตัวก็คือวิญญาณคำรามนะครับผมเนาะเหมือนประมาณว่าคำรามเบ่งพลังออกมาประมาณนั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวชื่อที่เป็นภาษาไทยที่เป็นในเกมเนี่ยพี่โคจะตั้งชื่ออะไรให้มันแบบดูอลังการนิดนึงหรือเปล่านะฮะ skill นี้จะคล้ายๆกับ GK Directing Defense นะครับก็คือจะเป็น skill ที่อาจจะไม่ได้ buff ให้กับตัวเองนะฮะแต่ว่าจะไป buff ให้กับกองหลังนั่นเองนะครับ Directing Defense ก็จะเพิ่มเกมรับใช่ไหมอันนี้จะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมให้กับกองหลังของเรานั่นเองนะครับเพิ่มกายภาพมันไม่ใช่แค่เรื่องของความแข็งแกร่งอย่างเดียวนะครับผมซึ่งไอ้คำว่า physicality เนี่ยก็คือกายภาพนะครับคำว่ากายภาพเนี่ยอาจจะหมายถึงแรงปะทะด้วยนะครับผมความเร็วหรือ speed ด้วยไหมพลังกระโดดจ้ำด้วยไหมนะครับเนาะมันก็คือกายภาพเหมือนกันใช่ปะเพราะว่าเขาไม่ได้แบบแจงให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นแบบ stat ในของตัวนักเตะเองนะครับและ skill นี้นะฮะจะทำงานแบบมีเงื่อนไขเงื่อนงำซะด้วยดิไม่ได้แสดงผลตลอดเวลานะครับ skill นี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อ มีเงื่อนไข 2 อย่างนะครับ 1 ครึ่งหลังครับครึ่งแรกจะไม่มีผลนะฮะ <laughs> ครึ่งแรกไม่งั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าจะมาอุดแบบเพิ่ม buff ให้กับกองหลังจะทำให้เกมมันน่าเบื่อหรือเปล่านะกองหลังเก่งขึ้นอะไรเงี้ยนะก็เลยให้ทำงานครึ่งหลังอันนี้ผมคิดเองนะครับ 1 จะทำงานครึ่งหลังนะครับ 2 ทีมเราจะต้องเป็นฝ่ายนำอยู่ด้วยนะครับผมเช่น 1-0 2-1 3-0 อะไรเงี้ยเราต้องเป็นฝ่ายมีสกอร์นำด้วยนะครับและก็จะทำงานในช่วงครึ่งหลังนะมันจะคล้ายๆกับ skill อะไรนะ Game Changing Pass ป่ะนะฮะจะทำงานแบบมีเงื่อนไขนะครับแต่จังหวะ teaser เนี่ยเป็นจังหวะที่โอลิเวอร์คานเขาเซฟบอลนะครับผมออกมาเซฟออกมาตัดบอลนะครับอย่าลืมจัดโอลิเวอร์คานเพื่อใส่ทีมของคุณนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งดังเหล็กกล้าให้กับเกมรับของคุณเน่ โลโก้เป็นดอกบัวด้วยนะจ๊ะ GK Spirit Law ครับผมถ้าจากคำอธิบายเนี่ยก็ให้เราเข้าไปเก็บอีเวนต์เก็บภารกิจนะครับผมเพื่อตามล่าไอตัว selection contract นะครับหรือว่าไอ contract แบบเลือกได้นะครับผมซึ่งถ้าเป็นมุกนี้นะมันจะอยู่ในภารกิจ objective นะครับแล้วก็เก็บแต้มเก็บแต้มนะครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าณวันนี้รายละเอียดกิจกรรมของกิจกรรมเนี้ยยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะครับแต่ถ้าแบบจากสันนิษฐานคาดการณ์จากเงื่อนไขแล้วเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นแบบ selection contract นะครับก็คือเราต้องไปเก็บแต้มนะครับผมเพื่อจะได้มาซึ่ง selection contract เพื่อจะไปเลือก Oliver Kahn หรือไม่นะครับถ้าจำได้ตอนเวลูนี่มาร่างแรกอะครับที่เป็นร่างฟรีอะมันจะอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับก็คือเราเลือกได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมใน patch 4.5 เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวตำนานใหม่ด้วยนะครับผมนั่นก็คือ ตำนานใหม่ชุดนี้นะครับนี่สตีฟแม็กมานามานจอห์นโอเชียฟิลิปโคคูและริคาโดเฟรรี่นะครับผมตำนานใหม่4ตัวนี้เนี่ยมันจะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะครับแต่ว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ได้เข้ามานะครับผมเป็นไปได้สูงว่า4คนนี้นะครับจะมาพร้อมโอลิเวอร์คาร์นะครับแล้วก็ไอตัว selection contract หรือว่าไอ contract แบบเลือกได้อะอาจจะรวมโอลิเวอร์คาร์และ4ตัวนี้อยู่ในแพ็คเดียวกันหรือแยกกันหรือเปล่านะครับมันจะมี2แพ็คแยกกันก็คือแบบสุ่มกับแบบเลือกแบบเลือกถ้าเหมือนตอนที่เป็นกิจกรรมคล้ายๆกันก่อนหน้านี้นะฮะอันที่สุ่มคุณก็สุ่มไปนะครับถ้าคุณโชคดีคุณก็ได้ก่อนถูกป่ะถ้าสุ่มครบตามจำนวนที่กำหนดมันก็จะปลดล็อกไอตัว selection contract ก็คือแบบเลือกได้แล้วคุณก็ไปเลือกอีกตัวหนึ่งนะถ้าใครโชคดีคุณก็จะอาจจะสุ่มได้มากกว่า1ตัวแต่คือการันตีแน่ๆ1ตัวเพราะเป็นแบบเลือกได้นั่นเองนะครับนึกออกป่ะนึกภาพออกป่ะมันก็จะคล้ายๆกับกิจกรรมรอบก่อนหน้านี้หรือไม่แต่นี่คือผมคิดเองนะมันอาจจะไม่ใช่ตามที่ผมคิดก็ได้นะครับผมแต่มันมีความเป็นไปได้แบบนี้นะฮะเพราะว่าไอ้4ตัวนี้ยังไม่ออกมานะครับแล้วมันก็เหลือสัปดาห์สุดท้ายแล้วด้วยนะครับหรือ4ตัวนี้อาจจะเป็นแพ็ควันจันทร์ก็ได้นะอาจจะไม่ได้อยู่รวมในกิจกรรมฟรีก็ได้แต่คุณดูสเกลค่าพลังผมก็คิดว่ามันก็อาจจะอยู่ในตำนานฟรีก็ได้ <laughs> บางตัวหรืออาจจะทุกตัวหรือยังไงนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับผมแต่เข้ามาแน่ๆใน patch นี้นั่นแหละนะส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นของเก่าที่เคยมาไปแล้วนะครับส่วน3ตัวนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่เด้ออ่ะสุดท้ายฮะผมแถมนิดนึงนะครับผมคือเกม eFootball ก็จะมีพี่มีน้องอย่างeFootball Champion Squad นะครับผมที่เป็นของโคนามิเหมือนกันเนี่ยนะมันก็จะมีข้อมูลหลุดออกมานะครับคือตอนเนี้ยสาย eFootball เนี่ยไปขุดเท่าที่ขุดได้อะสมัยก่อนก็ไปขุดแบบเซิร์ฟจีนเนาะตอนนี้ก็เริ่มไปขุดใน eFootball Champion Squad แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นรายชื่อตำนานที่เป็นการ์ดเวอร์ชันใหม่ของ eFootball Champion Squad นะครับซึ่งก็คาดกันว่าจะเป็นตำนานใหม่ใน eFootball เช่นกันนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นพรุ่งนี้เลยนะครับผมก็อาจจะเป็นเร็วๆนี้หรืออาจจะมาบางส่วนหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากรายชื่อนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นตำนานที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะอัปเดตเป็นร่างใหม่นะครับซึ่งอาจจะเป็นร่างทีมชาตินะครับและที่เราสบายใจนะครับผมเห็นชื่อคนนี้แล้วผมสบายใจเลยนะก็คือคาวไฮ ลูมินิเก้นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ต่อแล้วใช่ปะเราก็กังวลกันว่าเดี๋ยวตำนานของ epic ของบาเยิร์นเนี่ยจะไม่ได้ไปต่อหรือเปล่านะครับแต่ถ้าที่เห็นแน่ๆตอนนี้นะโอลิเวอร์คานที่จะมาพรุ่งนี้นะครับ1ตัวแน่ๆแหละที่จะไปต่อแน่นอนนะครับและพอเห็นรายชื่อคาวไฮลูมินิเก้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหโล่งใจเลยถ้าใน Champion Squad มันมีนะครับผมใน eFootball ก็โอกาสมีเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับส่วนที่เหลือนะครับฟิลิปลามอะไรพวกนี้เราเห็นแล้วนะครับผมคิเอเลียนี่โบนุชชีปิเก้นี่ก็น่าจับตามองนะครับผมน่าจะมาก่อนเพื่อนหรือเปล่านะครับที่เป็นภาพการ์ดหลุดออกมานะครับผมดาวิดบีย่าลาอูกอนซาเลสลุยคอสตาตูลามพาติกเวล่าฟานเดอร์ซาเอ็ดการ์ดาวิดเอเดนอาซาแฟงแลมพาร์ดคาฟูคาร์ลอสเตเบสนากาตะแล้วก็นากามูระซึ่งมันก็เป็นตำนานที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วแหละนะครับเนาะแต่ทำให้เราสบายใจเมื่อเห็นชื่อของลุงลุมนั่นเองนะครับถ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวในช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีการเปยการ์ดเขียวออกมาเหมือนเคยนะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะรวบยอดไปในวันพรุ่งนี้ทีเดียวเลยนะครับอย่าลืมนะฮะตามที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยช่องหลัก bomzaghi4 นะครับผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะขอไปเที่ยวต่างประเทศสัก 6-7 วันนะครับผมระหว่างนี้ก็จะลงคลิปในช่อง bomzaghi review เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นหันไปดูนิดนึงว่าติดตามช่องนี้หรือยังนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยกันบ่อยๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเด้อโอเคครับประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ